ซอยจุ๊ทุกคน ซอยจุ๊ วันนี้เราจะมากินซอยจุ๊กันนะฮะผม ถึงคิวผมแล้วใช่ไหมเนี่ยที่ต้องมากินซอยจุ๊เนี่ยฮะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารับประทานซอยจุ๊กันดีกว่า ก่อนอื่นเราเปิดต่อมลิ้มรสโดยการเอาข้าวเหนียวรับประทานเข้าปากนะทุกคน ยัดบรูบนหน้า อื้อหือ น้ำจิ้มแบบขมเปรี้ยวขมเปรี้ยวอะ นี่ฮะ เนื้อสดๆ ซอยจุ๊ ได้รสมาก กินเสียงดังก็ขออภัยหน่อยนะ มันเป็นเอกลักษณ์นะทุกคน ผมยังไม่กินข้าวมานะ ผมไม่ได้กินข้าวมา 5 เดือนแล้วเนี่ย ที่เขาบอกว่า 30 กีบ 40 กีบ นี่คืออันหยังก็บ่ฮู้นะผม นี่ทุกคน สะใบายนางก็มี โอ้ย ผมเคยกินครั้งแรกนะทุกคน เพราะว่าผมเห็นกระแสกินซอยจุ๊นี่เยอะแล้ว ผมก็เลยอยากลองบ้าง มันก็อร่อยดีนะ ร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก อยู่แถวนั้นนิวาสนะทุกคน มุมนี้น่าจะชัดกว่าเนาะ อื้อหือ ผมไม่เคยกินนะ นานๆ ทีต้องลองทุกคน ซอยจุ๊เนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมาก แปลพื้นบ้านของคนอีสานนะครับผม แซ่บมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะไปเจอกันต่อที่พาร์ท 2 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์ด้วยว่าเห็นคลิปนี้กี่โมง ใน YouTube ก็มีช่องผมนะ บ๊ายบาย